ยุ่งยากทำไมวะโทรศัพท์วางสายแบบ
เอ้ามึงก็โทรใน
มึงก็โทรใน Discord ด้วยโทรศัพท์ดิ
เออ
เออ
โอเคครับ
โอเคครับคนดู
คือ
คือ
ผมเนี่ย
ผมเนี่ยโอเค
กับตัวเองอยู่ว่าจะทำให้มันยุ่งยากทำไมโยโยแล้วนี่คือเสียงของเชนวัดเออเออ
เออ
เออ
คือมึงจะอัดแบบมึงหัวโล้นแบบนี้เหรอ
ไม่ อันนี้กูไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อ่านหน้าจอคอมนะเว้ย
กว่าหน้าจอ
หน้าจอแบบ
กูถ่าย
กูถ่ายกูในมือถือเนี่ย
เพราะว่าถ้าเกิด
เพราะว่าถ้าเกิดไป
เหรอ
ไม่
ไม่
ได้ป่าวะ
ได้ป่าวะ
มึงไม่ใส่วิกเหรอ
ฮะ
ฮะ
ใส่วิกผมอ่ะเออ
เออมา
เออมาเข้า Roblox เข้า Roblox
Roblox อะไรครับ
เออ
เออ Minecraft นั่นแหละ
พูดผิดพูดผิดไอ้สัส
หรืออยากเล่น Roblox Roblox ก็ได้นะ
เออเออเอาไว้ตรงนี้
เออเอาไว้ตรงนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
ที่ผ่านเกลเกลมาเหอะมาเหอะ
กูว่ากู
กูว่ากูต้องซื้อขาตั้งกล้องหรือเปล่าวะเอ้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ เอ้าเอ้า
เออซื้อไปทำไม
ไอ้สัตว์กูเปิดเสียงในมือถืออะ
ฮะ
แป๊บนึงกูว่าปิดกล้องใน Discord ดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรเปิดไปทำไม
เอ อ เออ เออ
โดนหวัดดี
คุยกับเพื่อน
หวัดดีคนดูหน่อยเร็ว ถึงเราจะไม่มีคนดูก็ตาม
สวัสดีครับคนชมรมคนชอบอะไร
โอเคน่ะกล้องนี้น่าจะได้ยินแหละ
เมื่อไหร่จะจอย
กูจอยไปแล้วเนี่ย กูกำลังโหลดอยู่ เนี่ยทุกคนดูดิ เอ้ยเพื่อน <laughs> ไม่ใช่ เพื่อนผมอ่ะมันให้จอยมาใช่ป่ะ แล้วมันถามว่าจะจอยมาเมื่อไหร่ แล้วดูดิ กูโหลดอยู่เนี่ย
เนี่ยผมลง mod โคตรสวยอ่ะ smooth มาก
mod ราคาเท่าไหร่วะ
0 บาทเพราะกูโหลดมาถูก
อ๋อ
กำลังไปหา เดี๋ยวออกไปรับดีกว่า ได้ทองแดงมาเพียบ
เอาขวานไหมกูมา
แป๊บนึงรอแป๊บ เริ่มใหม่หมดเลยอะเชน
กูว่า เออเริ่มใหม่ก็เรื่องของมึงเถอะ เดี๋ยวกูจะ อะไรวะ
อะไร
เปิดหน้าอย่างนี้เออแล้วก็ปิดไว้ปิดไว้
อะไร
ไม่มีอะไรเพื่อน
ไปไหนอะเฮ้ยลูกหมูน่ารักแต่กูหิวอะอยากฆ่าน่ารักมาก
ไม่ เออลูกหมูมันหาได้เมื่อไหร่ก็ได้เพื่อน
กูรู้แต่ว่ามันหิว
เดี๋ยวกูใส่ไมค์กับนี่เหี้ยเสียงสะท้อนอะกูอายเสียงตัวเอง นี่
เยี่ยมยอกี มาแล้วเชนเป็นไงผมเดิน smooth ไหม
smooth ครับ
อุ้ยโดนตีก็ smooth เหมือนกัน
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ เอ้ยอันนี้ไม่ได้เหรอ กูใส่ไมค์ในมือถือไม่ได้นี่หว่า เพราะว่ามันจะต้องอัดเสียงในไอคอมจากคอม
เชน แต่มันจะขยับ
ขยับแล้วเนี่ยโอ้ ฮะนี่ภาพสวยของมึงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นสวยเลย
มันไม่ใช่ภาพสวยแต่เดิน กูหมายถึงเดินแล้ว smooth แต่มึงเห็นไหม มันดูน่ารักทุกอย่าง
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดู นี่นี่ดูนี่ดูหมูดูหมาดิหมาแม่งยังกระโดดแบบโคตรอันเนี้ยโคตรเจ๋ง
เออครับครับครับ
กระดูกไหม
ขอกระดูกหน่อยเฮียกูอยากได้หมา
หมดแล้วอ่ะมีหมาข้างหลังอีก
เอ้ยกูมึงลองย่อดิลองย่อดิ
ก็ย่อได้อะ
ย่อแล้วหันหลังให้กูดิ
ไม่
เนี่ยถ้าย่อมันเป็นอย่างเงี้ยมึงดูดิ
ก็ใช่ไงเดี๋ยวยิงตูดมัน นี่ดูท่าฟันกู
อุ้ยโทษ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 
กูให้ขวานมึงอ่ะมึงไม่เก็บอ่ะ
ไหนวะ
อยู่นี่
เออภาพก็สวยดีนะเว้ย โอ้โหขวานไม้โคตรกากอ่ะ
ตามมาตามมา
เออ
ไปเก็บ จะตายแล้วเนี่ย
มึงเคยเห็นคลิป AI ป่ะเนี่ยคลิปก็เดี๋ยวกูทำให้คนดู โอ้ยเพื่อนเราไปกันแล้ว โอ้โอ้มีขวานด้วย โอ้โหขุดต้นไม้
เฮ้ย
โอ้ยมีขวานด้วยโอ้โหขุดต้นไม้ หายเลย โอ้โห มีหมูด้วยตีได้ไหม
ช่วยด้วย
เออเดี๋ยวกูไม่เห็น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 
เชนผมจะตายแล้ว
กูไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกูว่ากำลังจะตายเหมือนกันกูเหลือเลือดแค่ดวงเดียวเนี่ย กูเหลือเลือดแค่ดวงเดียว โคตรเสียวเลยสัส
เอาแล้วมึงจะไปตายคนเดียวอ่ะ ต้องตาย
กูก็ต้องแดก
เฮ้ยเนื้อกู
กูต้องแดก
เออกูให้มึงหนึ่งชิ้น
ดีมาก
กังฟูแพนด้า ไม่ได้กินก็ smooth
smooth ทุกอย่างอะมึงอะ
เออ smooth หมดไม่สนลูกใครอ่ะ
อืม
มืดแล้วว่ะ ไอ้เหี้ย skeleton ก็ smooth ไอ้เชี่ยเชนก็ smooth เอาเชนหาย
เอากูก็ smooth ไง นี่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 ดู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 ท่าดูท่าดูท่า แต่กูไม่เห็นขาตัวเองเนี่ยมึงดูดิ เนี่ยมึงลองมองขาตัวเองดิ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตัวกูเป็นสตีฟปะเนี่ย เหมือนมึงปะเนี่ย
ไม่ใช่
กูอยากเป็นสตีฟอะกูต้องทำไง
กดเข้าไปในสามขีดแล้วก็เปลี่ยนตัวละครเอา
มันต้องใช้อะไรอะ dressing room เหรอ dressing room กูมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย
ฮะ
มันไม่มีสตีฟอะกูอยากเป็นตัวสตีฟอะแต่มันไม่มี
เออ
เออ ดีสุดก็
โอ
ว่าชาวนาได้อยู่อะ
โอโออาโอเอโอโอบิงโก
เออเออร้องเพลงให้คนดูฟังดิ
เออโอบิงโก
โอ้ยเฮ้ยปิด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 เออสัตว์เกือบตาย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่คุณดูติดตาม
ทุกคนครับที่เห็นอยู่ผมคือ AI นะครับ
พวกเราคือ AI นะทุกคน AI เล่นเกมมารู้จักเปล่า
เนี่ย AI ตีเพื่อนได้ด้วย
มันตีบัว
ไม่ไม่ไม่กูขอโทษกูมาดิกูมาดิ
เอาเดี๋ยวกูให้ของ
เอ้ยคุณ
เดี๋ยวกูให้ของเสร็จ
ขอหน่อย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 ทองแดงกูไม่เอาอะเออนั่นแหละดีมาก
เอ้าทองแดงกูคืนมา
อะไร
อ๋อนึกว่าเอาไป
คิดไปเองอะโหลโหลโหล
อะไร
อ๋อแต่ยังได้ยินเสียงอยู่ ไม่คือเวลาไม่ได้ใช้คอมนานๆอ่ะ จอมันจะดับใช่ป่ะ
สวยเปล่าเกาะสวยเปล่า
เออสวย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 คนเดียว
เฮ้ยแล้วมันสว่างยัง
กูครับได้โคตรโง่อ่ะไอ้เหี้ยกูต้องการเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
กูก็ปิดตรงนี้ดิวะ
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไรมึงอะไรมึง
เฮ้ย
เอ้าเอ้าไอ้โดน
เอาทองแดงกูคืนมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทองแดงมา
ทองแดง อันนี้ไงใช่ป่ะแล้วกูจะถามใช่ไหมทำไมวะ มันก็ใช่นี่วะไม่กูมีที่ขุดทอง เอ้ยไม่ใช่ มันไม่เหมือนเดิม กูอยากย้อนกลับไปตอนที่กูเล่น Minecraft ตอนอายุประมาณ 5-6 ขวบอะตอนนั้นกูเจอแต่ชาวบ้านอะเออ
โหเจ็บ
กูเจอชาวบ้านหลายรอบมาก แล้วกูก็ฆ่าชาวบ้านแล้วกูก็ตกลาวาหลายรอบ
ตัวเช้ายัง ตัวเช้ายัง
ก็ลองขุดดูดิ ไม่เช้าอ่ะ
เอาเกาะไปเอาหมวกไป
เอาเกาะทำไมกูไม่มีซอมบี้เอ้ยไม่ใช่ไม่เจอซอมบี้
ไปบ้างวะ เออคนดูมันเป็นอะไรก็
กูเผลอเปิดไมโครโฟนไอการอัดหน้าจอในมือถือเนี่ย มันจะไปเสียงมันจะไปปนกันกับไอ ที่กูเปิด
เออคนดูดูมัน
ไม่พูดอะไรหน่อยดีวะเฮีย เออ ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในนี้เลยไหมจะสร้างบ้านเลยไหม
ฮะ
จะสร้างบ้านในนี้เลยไหมเออ
ได้ ได้แต่ แป๊บนึง เราต้องจำเป็นต้องปลูกข้าวไหมจำเป็นดิ เอาไป
โอเคมีอะไรเดี๋ยวกูทำให้
ผมจับไปให้แล้วอ่ะที่เกี่ยวข้าวเดี๋ยวผม อันนี้ไปหา ยังไม่เช้าอยู่
ปรับโหมดเป็น peaceful ดิ peaceful อ่ะ
ไม่เอาอีก มันจะดูเฮ้ยกลับมาเร็วกลับมา
โอ้ ไปเก็บของกูไปเก็บของกูไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่จะตาย
เก็บของไปเลยเก็บของไปเลยเก็บได้ก็เก็บไปเลย กูพอจำทาง
กูล่อไว้ให้
จำทางได้อยู่นิดนึง
เดี๋ยวกูล่อไว้ให้
อ่ะกูล่อแม่งอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ shit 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 bro shit bro shit bro bro นี่ป่ะนี่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
กูเก็บ
อันนี้มันถ้ำนี่ว่ะ
เก็บของให้ละ เชนกูเก็บของให้ละ
เจอมึงละ
มึงเดินมาตามทางไว้เดี๋ยวมันก็เจอ
กูติดต้นไม้เนี่ยโอ้ โอ้ เนี่ยโอ้อะไรของมึงวะโดนแม่ง เข้าบ้านแม่งละ
ภาพมันสวยเกินจนมึงเดินไม่เป็นเลยใช่ไหม
ใช่คือแบบสวยกินใจกูอะ เออ เปิดไฟดิ เปิดไฟเปิดไฟเร็วเร็ว เร็วเร็วเปิดไฟไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเปิดให้แป๊บนึงกูต้องย่างอะไรสักอย่างก่อนย่างอะไรดีวะ ทองแดงไม่มี
เอ้าไอสัตว์เนื้อซอมบี้กูนึกว่าทองแดงไอสัตว์ ทำไมมัน เอ้า
แล้วถ่านกูอยู่ไหน
กูจะรู้ไหมแต่ว่า
เอาทองแดงทองแดงผมมาอย่าเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน เมื่อกี้เผลอเอาทองแดงออก อยู่นิ่ง
นิ่งๆแล้ว
ๆ เออ
นิ่ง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 เอ้ยทำไมมันชอบ drop ของกันจังวะ
เออ
ไฟดู ไฟก็ยังจะ
เอาขวานมาดิ เอาขวานมาดิ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอาที่ขุดมา เออ นั่นแหละ
ดูไฟก็ยัง smooth อ่ะ เออ ไม่เอาของอ่ะ
ของอะไรกูขุดอยู่เนี่ย
ของอยู่เนี่ยไม่เก็บเหรอ
โอเคโอเคโอเค
แล้วมึงก็เอาเตาหลอมกูไปด้วย
เอ้ยเดี๋ยวอันไหนน่ะ
เอาหลอมกู วางตรงนี้วางตรงนี้
อ่ะฮะหลอมที่อะไร
เตาหลอมมาเตาแบบนี้อะ
อ๋อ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 ให้วางใช่ป่ะ
เออ
โอเค
เออเช้ายัง
ยัง
เดี๋ยวผมไปหาแร่ทอง เอ้ยไปหาแร่เหล็ก แกขุดหญ้าดูนะเว้ยเผื่ออาจจะได้ข้าวมา ขุดหญ้ามันได้ข้าว
เมื่อกี้แสบคอเหมือนแดกอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ
ใช่ไงคุณแดกของเปรี้ยว
ยังไม่ได้แดกของเปรี้ยวเลย เอ้ามึงอยู่ไหนเนี่ย ที่สวยว่ะไอ้เหี้ยภาพสวย เอ้าแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อะไร
มึงอยู่ไหนล่ะ
กำลังไปขุดเหล็กอยู่รอแป๊บ
เออ
อย่ามาซอมบี้โคตรเยอะเลยข้างล่างอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยถ้ำนี้มีแต่ซอมบี้
แล้วกูออกมาจาก
มอง
กูออกมาจากบ้านได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้มึงไปขุดหญ้าดูหญ้ามันจะมีดอกข้าวอยู่
<coughs> โอเคโอเค ขุดหญ้าหญ้าจะ drop ข้าว ถ้าขุดหญ้าหญ้าจะ drop ข้าวโอเคได้
ขุดดินด้วยนะ เอาไปปลูกในถ้ำเฮ้ยเราต้องมีน้ำด้วยดิลืมไปปลูกตรงลำธารก็ได้
อืมอืม
เจอน้ำตรงไหนปลูกตรงนั้นอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบร่วง
คือ mod เนี้ยมันทำให้กูนึกถึงเกม Minecraft ปลอมที่กูเล่นตอนเด็กๆอ่ะ
เออกันกลายเป็นไม้ครับออกไปเถอะ
เออภาพภาพมัน
เอาลบทิ้งไปไหมครับ
เหมือน Minecraft ปลอม
เออมันคือไม้ครับปลอม ลบมันลบออกเร็วเราลบกันเถอะ
ไม่อันนี้คือกูหมายถึง
ไม่เป็นไร
กูชิลมากเลยเนี่ยกูชิลมากเลยกูชิลกว่ามึงด้วย อุ้ยมีหมูด้วยขอตีได้ไหม
อะไรนะ
พูดเหมือน AI เลยอะไม่มีอะไรครับ
ให้โอกาสอีกทีพูดความจริงมา
ผม เอ้ย เออ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะถึงชั่วโมงหรือเปล่านะ เออ กูควรได้ขนแกะด้วยใช่ป่ะ
ไปเกาะแป๊บ โอ้ย ซอมบี้ตัวไหนแม่งยุ่งกับกูเนี่ยนั่นแหละ ใส่เกาะ
ระหว่างซอมบี้กับ golem ใครชนะ
โกเลมถามได้
ไม่ แล้ว skeleton กับ golem ใครชนะ
เออ ถ้าเกิด skeleton 10 ตัวเจอ skeleton ชนะ
ใช่ เฮ้ย ตอนนี้มีขนแกะอยู่สองอันละเหลืออีกอันนึง
แต่ถ้าเกิดซอมบี้100ตัวถึงจะชนะ ไม่ถึง100หรอก ไม่เกิน50หรือไม่ก็20
ต้อง100ตัวเพื่อน ไอ้ golem แม่งโหดชิบหายอ่ะ แม่งสู้กับ Wither ชนะ
เอ้าแต่คนมันเติมเหล็กเรื่อยๆไงมันก็เลยชนะ
เติมเหล็กเรื่อยๆคือ
คือถ้าเกิดเติมเหล็กอ่ะ มันก็คือการฮิวเลือดให้ golem ใช่ป่ะ
โอเค กูต้องการกระดูกอ่ะ กูเจอหมาเนี่ย
ก็เจอกระดูกเหมือนกัน เจอกระดูกนะไม่ได้เจอหมา
กูหาบ้านเก่าไม่เจอเนี่ย แล้วกูไม่มีฐานด้วย กูอยาก เออ กูเห็นมึงอยู่
มันก็แค่เดินตามจุดมาก็ได้ปะ
ไม่ แต่กู แต่มึงมีฐานใช่ไหม
100อ่ะ
โอเค กลับบ้านไปแล้วมึงเจอกูแน่ เพราะว่ากูมีเนื้อเยอะ
เจอกูแน่
กูพูดเหมือนกูต้องการอะไรสักอย่าง
กลับบ้านมามึงเจอกูแน่ กูได้เนื้อกูได้หนังแกะมา เอ้ย ขนแกะ
แล้วมึงดูเลือด มึงดูสภาพเลือดกูดิ เหลือสองอ่ะ อ้าว
แต่เวลามันปีนขึ้นโคตร smooth อะ เฮ้ย ถ้าเกิดเรา craft snow golem อะคุณได้เห็นแน่ว่ามันน่ารักแค่ไหน snow golem อะ
น่ารักปุ๊กมุกปุ๊กปิ๊กมุกปิ๊กเหรอ
คือมันจะปั้นลูกอะไรวะ
คิมิโนโตะ
เรียกอะไรวะ
คิมิโนโตะเลยใช่ไหม
อืมยังไงวะ
มันน่ารักแบบคิมิโนโตะ
น่ารักแบบจุกรูเฮ้ย อะไรวะ มึงตายแน่เชน
อย่าอย่าอย่าห้ามเด็ดขาดไอ้เหี้ยกูขุดให้มึงอยู่
เอากระดูกไปแดก เอากระดูกไปแดกเจ้าหมา
เอ้ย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 กูไม่ใช่เพื่อนเล่นนะเว้ยไอ้เหี้ยเห็นแม่
ไอ้เหี้ยซอมบี้มา
กูเลือดเหลือครึ่งหัวใจเนี่ยไอ้ขี้มึงจะตายแล้วไอ้สัส
นั่นเหรอ มา
อย่าตีกูได้ไหม
ลองดูว่ามึงเลือดครึ่งหัวใจจริงไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห ของจริงว่ะ กูขอโทษเชน
แค้นชิบหายไอ้สัตว์